วันนี้จะมาเล่น map ใน Roblox คือ map นี้ มันจะเป็นแบบโลก Brookhaven นะ แล้วมีตัว Cameraman ไหม ก็คือว่า น่าเบื่อ เห็นแต่ไอ เออ มันปล้นบ้านผมอะผมปล้นมันบ้านมันคืนละ นั่นแหละเขาเรียกว่ากรรมตามสนอง เป็นอย่าง กรรมตามสนองโดน เอาคืนซะมั่ง วันนี้ มันเล่นเกม จะไม่ได้ถ่ายยาวเกินไปเพราะ ต้องถ่ายห้ามเกินสิบเอ็ดนาทีเท่านั้น เฮ้ยเพื่อนเป็นไงเพื่อน กดวิ่งไม่ได้โอ้นี่ไงกดวิ่ง ผู้สากกด แบบนี้ตั้งนาน ที่จริง มันให้กดคลิกทีหนึ่ง โอ้โห ใครอยู่ข้างหน้าอยู่ แอตโททอยเลต ห้องน้ำแอตโทแล้วนะ ไปเร็วเพื่อนไปเร็ว อ้ายมันจะ พุ่งที่ไม่ไปเว้ย เออ ไหวมาเร็วมันมาเร็วมันมาเร็ว โอ้โหเพื่อน เพื่อนเลสมอลเล่ไปแล้ว โอ้โหหมูกระทะมากระถูก ไม่น่าเล่นเลยกู โอ้โห การตามทันเวอร์ มีแต่คนล่อมาทางนี้ นั่นไงกำตามทันเวอร์ ดีนะที่มันติดบั๊กอะ ต้องไปทางไหนวันน่ะ โอ้โห ให้ช่วยกลับไปทางเก่าสักดีกว่าอีกอืม ทำไมมันสั่นๆวะ ตามเพื่อนไปแล้วกัน แล้ววะ Skibidi I N C หก ลำธารเลยวะ <coughs> ถอกโอ้ทนเอาลำทน เอาทางไหนนี่วะ เออทางนี้ก่อนแล้วกัน อืม ไปแล้วสปิกแมน หวังว่าจะไม่ใช่ทางตัดแล้วกันที่มี อืม ไม่มีอะไรใช่ไหม โอเคมี safe zone อยู่ safe zone ไม่ใช่ safe zone เออ วะ ห้องน้ำ Skibidi โอเค มันน่าจะไม่ใช่ทางนี้นะเพื่อน โอ้โห กำตามทันเวอร์ โอเค มาทางนี้สักทีหน่อย โอ้โห โอ้ยเหี้ยตกใจหมดโอ้โห เออประมาณนี้แหละ ข้ามีเงินซื้อไม้ได้ก็ยังดีอ่าไม่มีไม้ ว่าตรงนี้ลงแอบได้ไม่ใช่หรอเลยลงได้วะ เออลงแอบได้ เพื่อนทำอะไรอะเพื่อน ทำอะไรเพื่อน ฮ่า บทสรุปคือ เล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เลย ก็นี่ก็เล่นไม่ได้ จริงหรือเปล่า ไม่ใช่โดนหลอก โอเค มันหลอกจบ โอเค ที วีแมน มันเปลี่ยนแค่ skin อะ ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย เอาเกมดีกว่า ค่าอะไรที่มันยาวเกิน ยี่สิบ นาทีก็จะ ตัดพวกนั้นออก อืม อีเวทก็ดี จะเล่นไหนวะ ไอแบบคนบ้าเล่นก็ดี ว่าเล่นอันนี้ดีกว่า หยอกล้อไททันสปีกเกอร์แมนโดน สิง โดนปรสิตแหละ หยอกล้อ ว่าพอดีตื่นแต่ แต่เช้าเลยแต่ตีสี่ อืม ก็เห็นกันไปแล้วเมื่อกี้นะ โอเคโอเคก็ไม่ควรก็ไม่ควร มีที่นั้นด้วย ห้องกระดูกก็มี ปีกอะไรท่า ถุย ยังไม่ได้ก็ช่างมัน นี่ไงได้ละ ตอนลูกนี้ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ ทีวีเมียน่าสนใจกว่า โอ้โห มันยังไม่ได้ดาวน์โหลดเสื้อเลย รอให้มันดาวน์โหลดก่อน ไม่เปลี่ยนอะไรไหมนะ ไททันนะ อ๋อ ไททันก็เปลี่ยนได้ โอเค ทีนี้ก็ลุยกันโลด เฮ้ยเพื่อนไปทำอะไรกันนะ โอ้โห เสียงแรงเกิน โอ้ยนะ เออมี ไม่มีอะไรเลย เราเข้ามาทำไม ไม่ใช่ เออเราบินมาทำไม ไหนวะไททันสปีกเกอร์แมนนะ ไม่ได้โถส้วม มาสิ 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 หารอดตก นับได้ไหมเนี่ย ล้อตกนับได้ไหมเนี่ย อ้าวไปไล่เพื่อนแทนก็เสร็จโจร ฮะ แค่โคล่า มันไม่คุ้มเลยนี่หว่า ที่เอาไว้จับ Skibidi Toilet เออ บ้านไม้ที่เล็กฝุดฝุดเออสุดๆแหละ อืม โอเคเงียบไปจบ ย่าผมเปิดประตูนะเนี่ย ผมอยู่กับย่าแล้วก็พ่อแม่ อือหือ ประมาณนี้ก็ดีแล้วมั้ง ดิ่ง ไม่น่าเล่นเลยกู นี่ก็ไม่ได้ เดี๋ยวฟังเพลงดีไหมเนี่ย โอเคเนี่ย ฟังเพลงก็เลยอ่ะ อืม มีไททันลูกปรสิตเกาะอยู่อะไรอยู่ตรงนี้วะน่ะ ไม่ใช่ติดบั๊กกันเหรอ เอ้าอยู่ดีๆก็ได้หมวกมาเฉย เออไม่เป็นไร ช่างมันช่างมัน หมวกไว้ประดับเท่ๆ เอา ข้างบนนั่นคืออะไร เอา เอาต่างหาก ไม่ใช่เอา เปลี่ยนละกัน อย่าบอกนะว่าหาเสื้อทีวีแมนไม่เจอ ทีวีแมน ทีวีแมน อืม เอาคิริโตะดีไหมเนี่ย เออ คิริโตะแล้วกัน แต่ยังไม่โดน นี่สิ นี่ พวกนี้โดนหมดแล้ว เนี่ย ตัวเดียว V V I C P อะไรวะ เออ P P ว่างั้น V I P ฟรี เออ เอ๊ะไหนอ่ะ อ๋อ ตรงนี้เหรอ ไหนดูดิ คืออะไร โอ้ยโดนหลอกแล้วกู เปลี่ยนรูปร่างลักษณะดิ นี่อย่างเท่ ไอ้ยะอย่างเท่เลย ไปไปที่นี่ ไปนั่นแหละ อืม โอ้ กดเลยวะ นำหัวออก จะนำหัวออกไปทำไมเนี่ย โอ้ย ต้องกลับมาเอาที่เดิม แต่ว่าไม่มีไม้ดูดซ่วมอันนี้แล้วกัน ไป เท่มากเลยเพื่อน ว่าไม่เอาดีกว่าแบบนี้สักดีกว่าอีก ลูกโป่งนี้เป็นตาเล่นในแมปสยองขวัญอยู่ ลิปสยองขวัญหรือ ฟิลิป เออ ลิปบ้าไม่ใช่ฟิลิปบ้า จะบอกแล้วว่าฟิลิปบ้า ฟิลิปเบฟิลิปเบอร์นะ ได้อะไร ได้ปืน อันนี้ Golden Cameraman ถ้าไม่เห็นเท่อะไรเลย ใช้แอปนี้ในการถ่ายนี่แหละ